วันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยยืนยันว่าโอเคมาตรการมีการยกระดับแต่ว่าในทางเจรจาครับก็ยังเน้นที่จะพูดคุยเจรจากันเลี่ยงการปะทะเลี่ยงการสูญเสียนะครับและตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวลือด้วยว่าเราเนี่ยเรียกทูต ประจำนะกรุงพนมเปญเนี่ยกลับประเทศไทยแล้ว ทางรัฐมนตรีต่างประเทศคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ลองไปฟังรายละเอียดดูครับคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ไทยกัมพูชาว่าตอนนี้ก็เป็นไปตามที่นายกบอกครับว่าไม่ว่าทหารหรือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะต้องพิจารณาและประเมินสถานการณ์นะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้างทางกระทรวงการต่างประเทศก็จะพยายามผลักดันให้มีการพูดคุยหารือทวิภาคีตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ไม่ต้องการให้เกิดการปะทะเพราะจะทำให้เกิดการสูญเสียแม้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการนัดเจอแต่เราก็จะพยายามเพราะการปะทะกันหรือสร้างความตึงเครียด ไม่ก่อให้เกิดผลดีใดๆทั้งสิ้นและในสภาวะสถานการณ์ปัจจุบันก็ไม่ได้เอื้ออำนวยให้สร้างความขัดแย้งกันอีกแล้วครับ
เป็นนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีที่ไม่อยากจะให้เกิดการปะทะเพราะมันเกิดความสูญเสีย มันไม่เป็นมันมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายที่จะ ไปดึงให้มานั่งเจรจาแต่เราก็ต้องพยายามนะครับเพราะว่าการปะทะกันหรือสร้างความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในบริเวณชายแดนไม่ไม่ไม่ก่อให้เกิดผลดีอย่างใดทั้งสิ้นและนั่นก็คือเป้าหมายสำคัญที่ท่านนายก แพทองธารได้พยายามทำทุกสิ่งอย่างเพื่อไม่ให้เกิดหลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการที่จะสร้าง attention ให้ให้ให้มันมากขึ้นเพราะว่าไม่ต้องการเห็นการสูญเสียของทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะมันเกิดความสูญเสียแน่นอน และในปัจจุบันโลกทั้งหลาย ในสภาวะการของโลกเนี่ยมันก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยให้มีการ สร้างข้อขัดแย้งอีกแล้วนะครับในไม่ว่าจะเป็นในตะวันออกกลางก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีพยายามทำทุกอย่างในขณะนี้กระทรวงการต่างประเทศก็รับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คือผลักดันให้มีการเจรจาทวิภาคีให้เร็วที่สุดและเราก็กำลังดำเนินการอยู่
คุณมาริศยืนยันนะครับว่าเอกอัครราชทูตไทยในกัมพูชายังไม่ได้เดินทางกลับมายังประเทศไทยตามข่าวครับตนยังหารือข้อราชการกับท่านทูตในหลายเรื่องเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้มานั่งคุยกัน พอถามย้ำว่าแม้ไม่ได้เรียกทูตไทยกลับอย่างเป็นทางการแต่การรั้งตัวเอาไว้ที่นี่จะถูกมองว่าเป็นการลดระดับทางความสัมพันธ์หรือไม่ คุณมาริศยืนยันว่าไม่มีปัญหาเพราะเป็นนกลไกและเป็นกระบวนการทางการทูตอยากให้เข้าใจว่าเราไม่ได้อ่อนข้อเราแข็งอยู่แล้วแต่พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะซึ่งอาจนำไปสู่การสูญเสียเพราะนี่คือนโยบายสำคัญของนายกรัฐมนตรีที่ต้องใช้ทุกกลไกขับเคลื่อนเท่าที่จะทำได้เพราะหากมีการสูญเสียจะไม่เป็นผลดีกับทั้งไทยและกัมพูชา คุณมาริศย้ำนะครับว่าเวทีในการพูดคุยระหว่างไทยและกัมพูชายังมีอีกหลายเวทีและ เจ บี ซี ก็มีกำหนดการอยู่แล้วก็คือในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับ
อืม